สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านเฮาเด้อครับพี่น้องผม นะครับมื้อนี้นำพาพี่น้องเด้อครับเด้อ ทุกบ่องทุกแก่ทุกบอนเด้อพี่น้องผม นะครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยเฮาเนาะแล้วก็ ทั้งฝั่งสปป.ลาว แล้วก็พี่น้อง ต่างเขตต่าง ประเทศเด้อครับเด้อนะครับที่ฟังภาษาผมออกเนาะ นะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับมาเบิ่งอีกอาชีพหนึ่งครับผม นะครับเป็นอาชีพที่โอ้ ทำรายได้ว่าแม่น หลายเติบอยู่ครับพี่น้องผมนะครับ ทำรายได้ สร้างรายได้ให้ครอบครัว เป็นกอบเป็นกำคือกันครับนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นะครับพอดีมาพ้อหน้าเพิ่น เลี้ยงอยู่บ้านเนาะครับเนาะเป็นอาชีพเสริมครับพี่น้องผม เป็นจิ้งหรีดเด้อครับพี่น้องผมเด้อจิ้งหรีดดำเนาะ นะครับ มื้อนี้ถ่ายผู้เดียวครับพี่น้องผมพอดีหน้าเพิ่น ก็เฮ็ดเป็นร้านเสริมสวยเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยให้ถ่ายเองนะ บ่ได้สัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นหรอกครับพี่น้องผมถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางถ้าพี่น้องท่านใดนะครับเด้อ ขึ้นจากเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมสิ หาข้อมูลให้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาถามนะครับโทรเข้ามาเบอร์ผมก็ได้นะครับใครอยากเลี้ยง ผมก็จะสอบถามข้อมูลให้พวกไข่วิธีการเลี้ยงหยังซี้นะครับ ใครสนใจเด้อครับเด้อพี่น้องผมนะครับ โทรเข้ามาถามก็ได้ครับ 0652204097 นะครับ เดี๋ยวผมสิติดตามข้อมูลให้นะครับ เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับพี่น้องผมนะครับ นะครับ ลังหนึ่งนี่ได้อยู่30 โลเลยครับพี่น้องผมนี่จิ้งหรีดนี่นะครับ ขายกิโลหนึ่งก็แพงเลยครับพี่น้อง ให้น้ำให้อาหารแล้วก็เฮาก็ บ่ต้องเฮ็ดหยังครับไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก็ได้ นะครับผมเลี้ยงง่าย น้าอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงจิ้งหรีดดำก็เป็น2 ลังเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ยากเพิ่นเฮ็ดงานหลายอย่างนะครับ แต่กี้เพิ่นก็เลี้ยงหลายอยู่บัดนี้เพิ่นก็ ยากเวียกยากงานก็เลย ค่อนๆลงมาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดอาชีพอื่นนำเลยครับเด้อนี่ เพิ่นเคยเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงไว้ เสริมกันซื่อๆนะครับ ครับผม โอ้ยอลังการพี่น้องนะครับผม นี่แหละครับเป็นแนวทางอีกอาชีพหนึ่งครับพี่น้องผมนะครับที่ทำรายได้ ของครอบครัว นะครับผม เป็นอาชีพ ผมเคยเห็นเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้เด้ครับพี่น้องถ้าเฮ็ดหลายนี่โอ้ นะครับเป็นเงินบ่น้อยเด้ครับพี่น้องผมลงทุนก็บ่หลาย ครับกินแต่หัวอาหารอย่างเดียวครับนี่มันสิมีหัวอาหารของเพิ่นเองเลยครับเด้อ นะครับ โอ้ยงามงาม ลังหนึ่งอยู่30โลเลยพี่น้อง นะครับ เพิ่นจับนั่นเพิ่นว่าได้อยู่30โลครับลังหนึ่ง นะครับ เอ้ามื้อนี้นะครับ เกษตรบ้านเฮานะครับฝากตอนพี่น้อง เป็นจิ้งหรีดเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อนะครับเป็นจิ้งหรีด มาลักขายของเพิ่นเอาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ <laughs> แต่ก็เพิ่นไปตัดผมมันอยู่ นะครับ เดี๋ยวมามื้อหน้าครับพี่น้องผมจะมาสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นถ้าใครสนใจเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้ใครอยากได้ไข่ ให้เพิ่นลองไข่ให้เด้อครับเด้อ นะครับผมนี่ ราคาก็คุยกันเอาเองเด้อครับราคาไข่หรือว่าใครอยากได้จิ้งหรีดเด้อครับเด้อ เอาไปขัวก็ได้นะครับเมื่อใดออกโทรมาถามผมก็ได้เดี๋ยวผมเช็ค เพิ่นให้นะครับ ว่าสิเอาออกมื้อใดใครอยากกินขัวจิ้งหรีดก็ โทรถามก็ได้ครับผม ปุ้ยสุดยอดครับพี่น้อง นะครับ แน่นอนแน่นอน นะครับผมพี่ อุ้ย คักคักคัก เอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องผมฝากตอนพี่น้อง ให้ซ้ำอีกสักก่อนเด้อครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวจิ้งหรีดเพิ่นสิเต้นออกก่อนนะครับ เพิ่นเปิดไว้เพิ่นไปใส่ว่าเจ้าของเพิ่นไปตัดผมเฉย ผมก็ถ่ายผู้เดียวนะครับ เดี๋ยวเที่ยวนายสอบถามข้อมูลให้พี่น้องผมนะครับถ้าท่านใดสนใจ นะครับผม สองลังนี่ก็60โล ถ้าโลละ200ก็ ถ้าโลละถ้าสมมุติว่าโลละ200นะครับเนาะจิ้งหรีดขายอยู่ประมาณโลละ200เด้อครับพี่น้องผมถ้าผมเคย เห็นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นขายเท่าไหร่ผมก็บ่รู้คือกัน26 12,000นะครับสองลังนี่ถ้าแม่นโลละ200นะครับ เอาขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมด้วยครับเด้อนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับเนาะนะครับส่งให้พี่ให้น้องเบิ่งนำแหน่ เพื่อสร้างอาชีพเพื่อสร้างรายได้เข้าครอบครัวครับพี่น้องผม นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าผมลงคลิปใหม่ๆก็สิได้บ่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเนาะสิได้เบิ่งคลิปปั๊บทันทีนะครับผม ขอบคุณที่เขามารับชมครับพี่น้องผมสำหรับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้า นะครับว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอาชีพอิหยังอีกนะครับ ที่มันสร้างรายได้ พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ